ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านครับที่มีตำนานกว่า100 ปีร้านนี้ฮะมีชื่อว่าบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง 2451 หรือว่าที่รู้จักกันตรงนี้ก็คือตอกหมอมานั่นเองหรือปากซอยเจริญกรุง 79 เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนั่นเองร้านนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งนั่นเองนะฮะเริ่มต้นจากการขายที่เป็นหาบเร่นั่นเองนะจนตอนนี้ครับมีห้องแถวเป็นของตัวเองและทุกอย่างในนี้เขาทำเองไม่ว่าจะเป็นเส้นหมูหรือว่าเกี๊ยวกุ้งนั่นเองบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับผมเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับมาที่ร้านแห่งนี้ก็ต้องสั่งนี่เลยฮะบะหมี่เกี๊ยวหมูแห้งนั่นเองนี่ เส้นเขาจะมีรสชาติที่จะหวานก็ไม่หวานแต่จะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็จะมีความมันของน้ำมันเจียวที่มันมาเพิ่มความ perfect ให้กับจานนี้นั่นเองนะนี่อันนี้ต่อเลย ยังไม่หมดเท่านี้ทุกท่านยังมีเกี๊ยวกุ้งอีกบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนี่ เกี๊ยวแบบเนี้ย1ตัวใหญ่2แป้งคือดีมากมีรสชาติเอกลักษณ์มันจะหวานนิดๆเจอตัวกุ้งมันจะเป็นกลิ่นซีฟู้ดนี่ยังไม่ได้กินผสมอะไรเลยนะเนี่ยป้าเนี่ยมาทุกคนต้องชอบแน่ๆลองมากินดูนะต่อที่เมนูสุดท้ายวันนี้ครับบะหมี่เกี๊ยวปูเส้นนั่นเองนี่ เฮียเขามีโปรเด็ดด้วยนะถ้าคุณสั่งตัวบะหมี่เกี๊ยวปูเส้นนี่เฮียเขาจะมี2อันนี้ให้เลือกนี่ อันนึงเนี่ยเป็นกากหมูธรรมดาอีกอันนึงเนี่ยเป็นกากหมูน้ำพริกเผาเฮียเขาจะแถมให้เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้แต่แต่ละวันเนี่ยเฮียเขาทำได้แค่จำนวนจำกัดเท่านั้นถ้าคุณมาก็สั่งเมนูนี้ก็อย่าลืมถามเฮียแล้วกันว่าโปรนี้ของเฮียเนี่ยยังมีอยู่ไหมที่สำคัญที่สุดเลยครับอยากจะซื้อกลับบ้านแพ็กเกจการกลับบ้านนี่ perfect โทรมาสั่งก่อนก็ได้หรือว่าเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับวันนี้ขอปิดท้ายด้วยเมนูนี้ครับหมูย่างเตาถ่านที่ทานคู่กับบะหมี่นั่นเอง ฝากไว้เลยนะครับทุกท่านครับกับร้านนี้ครับบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง 2451 บอกได้เลยว่าเจ้าของร้านเขาพิถีพิถันทุกขั้นตอนร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ตอกหมอมาหรือปากซอยเจริญกรุง 79 นั่นเองแล้วก็อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับวันนี้ก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะ ชาเขียวเก๊กหล่อน้ำผึ้งนั่นเองครับผมของชาตรามือเรานี่เองนะฮะ ชาเข้มข้นหอมสมุนไพรนานาชนิดครับ เป็นเมนูจากผลิตภัณฑ์ชาเขียวครับ ผสมปรุงสำเร็จชนิดผงครับ รสชาติชาเขียวเข้มข้น ชงง่ายครับ เพียงเทซองชงกับน้ำร้อนก็สามารถอร่อยกับชาเขียว แก้วโปรดได้ทันทีครับ สดชื่น ดับกระหายคลายร้อนนั่นเองนะฮะ ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 170 สาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่าชาตรามือครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @ชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาล สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย Shopee Lazada search ว่า Herbal House _official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ครับ TikTok search ว่า Herbal House และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้า โอ้ร้านนี้100 กว่าปีเลยนะจ๊ะ